เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเกม eFootball กันอีกเช่นเคยนะครับ หลังจากอัปเดตล่าสุดตัวเกมก็ได้เพิ่มโค้ชเข้ามาใหม่นะครับ ได้ข่าวมาว่ามีสอง booster ด้วยนะ เดี๋ยวเราไปดูกัน ตอนนี้เราก็มี หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าทองนะครับ เดี๋ยวเราไปซื้อในแพ็คตอนนี้กันเลยนะครับ นี่ครับผม หนึ่งพันห้าร้อย ทองนะสำหรับแพ็คนี้นะครับ ก็จะมากับเหล่านักเตะอาร์เซนอลนะครับ อันนี้ก็น่าจะถูกใจแฟนคลับปืนใหญ่นะ ได้ทั้งโค้ชแล้วก็นักเตะ แบบนี้ full team ได้สบายเลยนะครับ แล้วก็มีเสื้อมาด้วยว่ะทุกคน คนไหนอยากจะได้เสื้อสวยๆไปใช้นะครับ มีแค่นี้มีเสื้อแล้วก็แพ็คของอาร์เซนอล เดี๋ยวเราเข้ามาดูในโค้ชก่อนเลยนะครับ อู้นึกว่าจะมาให้ทั้งสองสไตล์ โอ้โหเสียดายตรงที่ position game มาแค่ เจ็ดสิบสอง เองนะครับ ถ้าเกิดว่ามาเท่ากันนี่บอกเลยว่าโค้ชคนนี้เนี่ยโคตรโกงเลยนะ เสียดายว่ะ เกือบแล้วครับ เกือบได้เล่นสองสไตล์แล้วในโค้ชคนเดียวเนี่ย เฮ้ย มีสอง booster ครับทุกคน มี speed ต้นแล้วก็เลี้ยงบอลด้วยความเร็วต่ำนะครับ บวกมาอย่างละหนึ่งแต้ม โอเค นี่คือโค้ชคนแรกนะครับ ที่มีสอง booster จัดเลยนะครับทุกคน คนไหนที่ชอบเล่น LongBall Counter เป็นประจำอยู่แล้วนะครับ บอกเลยว่าคุ้มนะ สำหรับผมแล้วนะครับ จัดแน่นอนนะมาแบบนี้เป็น LongBall Counter ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปซื้อกันเลยนะครับสำหรับโค้ชมิเกลอาร์เตต้ามาด้วยสอง booster แล้วก็ลูกทีมนะครับ โอ้โห เสียดายไม่มีโทมิยาสึนะครับ ไม่เป็นไรสำหรับผมแล้วเอาเอาแค่โค้ชก็ยังดีนะ หนึ่งพันห้าร้อย ทองนะครับ จัดไปครับทุกคน โอเค โอ้โห การ์ดสวยอยู่นะครับทุกคน เออ นี่สวยจริงนะครับทุกคนเนี่ย มีทั้งหมดกี่ตัวเนี่ยสิบเอ็ดตัวหรือเปล่า ไม่แน่นะครับ ครั้งหน้าอาจจะมีแพ็คของแมนยู บาซ่า หรือว่าพวกที่เป็น partner ของเขาอะนะครับ ก็อาจจะมานะ มาพร้อมกับโค้ชนี่แหละนะครับ แต่ว่าอาร์เซนอลมาก่อนก็มาในสไตล์ LongBall Counter ด้วย มา เดี๋ยวเรามาจัดโค้ชเข้าทีมของเราเลย ลาก่อนครับผม ดิดิเย่เดชอง น่าจะตกงานไปแล้วอ่ะ โอเค แต่งตั้งโค้ชคนใหม่ครับผม มิเกล อาร์เตต้า LongBall Counter เดี๋ยวมาดูตัวอย่างค่าพลังนะครับ มาดูของเอโต้แล้วกัน นี่ครับผม boost high possession นะครับ พอดีถึง เก้าสิบ สวยๆเลยนะเนี่ย โอเค เดี๋ยวมาดู speed ต้นนะครับ เป็น หนึ่งร้อย พอดี สวยครับ ส่วนค่าพลังอย่างอื่นก็ปกติ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะไปลองกับแผนนี้แล้วกัน เป็นแผนโหด สี่ สอง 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 นะครับ ตกงานไปแล้วครับ เดชองตอนนี้ <laughs> ได้มิเกล อาร์เตต้าเข้ามาแทนละ ไป เดี๋ยวเราไปดูกันใน rank ครับผม เดี๋ยวจะเล่นแบบ real ๆเลยนะว่าจะเป็นยังไงนะครับ เพิ่งซื้อมาใหม่ๆเลยนะเนี่ย จะเฉิดฉายได้หรือเปล่านะสำหรับโค้ชใหม่ของเรานะครับ ก็ฝากคุณผู้ชมช่วยกดไลค์ให้หน่อยนะครับคลิปนี้นะ ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับท่านผู้ชม เจอดิวิชั่นสองนะครับโอ้แต่ว่าค่าทีมเขาเยอะอยู่นะเนี่ย สองพันสองร้อย กว่านะครับ โอเค นักเตะได้อยู่โอเว่นฟิตจัดเลย เดี๋ยวเวลาลงครึ่งหลัง ส่วนทีมเขามาในสไตล์ quick counter นะครับ สี่ สอง หนึ่ง สาม แต่ว่าแผงหน้าเขาเนี่ยอันตรายอยู่นะ เอโต้ เมสซี่ แล้วก็เฮอร์เนสนะครับ สำรองก็โอเค ได้อยู่นะครับ มาวัดกันที่ฝีมือแล้วกันนะ เดี๋ยวมาเจอค่าพลังโค้ชใหม่ของผมแล้วกัน สอง booster มันก็ต้องเก่งกว่าหนึ่ง booster อยู่แล้วใช่ไหมทุกคน <laughs> ได้เขี่ยก่อนนะครับเกมนี้ ลูมิเก้ครับเขี่ยวที่เอโต้ เวียร่า คนไหนที่ไม่ได้จัดแพ็คเวียร่านี่คือแบบเสียดายเลยนะ เก่งเลยนะครับเก่งทั้งตูรามแล้วก็เวียร่าเลยนะครับ เกมรับนี่บอกเลยเหนียวมากเท่าที่ลองมานะครับ แล้วโอ้โหสวยเลยจังหวะนี้จ่ายให้เขาเฉย บอลอยู่ที่เมสซี่ครับผมมาที่โยนครับ โยนครับจ่ายมาติดเวียร่าครับสวย ไปโตกลับได้เปล่าโอ้โหไม่ผ่านเวียร่าเขานะครับ น่าจะเป็นกลางตัวรับโนหนึ่งเลยนะครับในตอนนี้สำหรับเวียร่า เรามาดูจังหวะนี้ครับผมเมสซี่กระชากบอลมาแล้วดวลกับเวียร่าเวียร่าโอ้โหแข็งจัด ไม่ผ่านนะเมสซี่ที่ว่าแข็งๆนะครับเจอเวียร่าเข้าไปนี่ไปไม่เป็นเลยนะ แล้วจังหวะนี้อุ้ยจานโอเคได้ฟาวอยู่นะครับ อันนี้ไม่ได้มารีวิวเวียร่านะครับทุกคนแต่ว่ามันเก่งจริงอ่ะก็เลยแบบเออพูดไปในคลิปนะครับเผื่อคนไหนยังลังเลอยู่นะแพ็คนี้ มาแล้วยกขึ้นมานะครับ ลูมิเก้โมงสวยเลยโอ้โหไม่ผ่านครับ เนตเวทออกซ้ายมาคันโตนา ลูมินิเก้เบิ้ลมาเอโต้ปั่นลูกนี้โอ้โหชนเสา แล้วลูมิเก้เก็บได้สวย ยกเข้ามาแล้วคันโตนาโมงสวยเลยครับ หนึ่งศูนย์ ก่อนเลย จากเอริกคันโตนานะครับ โอ้โหแต่ว่าควรเข้าจังหวะเอโต้ปั่นแล้วนะ ไม่เป็นไรครับขึ้นนำไป หนึ่งศูนย์ แล้ว บอลอยู่ที่เมสซี่ครับ เมสซี่จ่ายเข้ามาสวย เวล่าขึ้นมาเน็ตเวทเบิ้ลเข้ามาโอ้โห ยังติดเวล่าอยู่เหรอ โอ้แน่นเกิน แล้วเมสซี่ยิงจังหวะนี้ก็ติดบล็อกนะครับ ไปเน็ตเวทเบิ้ลขึ้นมา หน้าคู่เราต้องแบบเล่นบอลจังหวะแบบให้เร็วนะครับช้าไม่ได้นะ เน็ตเวทปามาที่เวล่าเบิ้ลเข้าไป วันทู สวย เอโต้โอเค สองศูนย์ ครับ โอ้โหเรื่องจัดเลยนะครับขึ้นเกมมาจังหวะนี้วันทูนะ ต้องจัดแล้วครับทุกคนสำหรับโค้ชคนนี้นะ เอาเรื่องว่ะ สองศูนย์ แล้ว เมสซี่จ่ายมาที่ยอนครับ เมสซี่อีกครั้งโอ้โหเมสซี่ก็แข่งเกิน โอ้เอาไม่อยู่เมสซี่โอ้โหมันยังได้ยิงเฉย เนี่ยผมว่าเมสซี่ร่างนี้เก่งสุดแล้ว ทั้งแข็งทั้งเร็วแล้วก็เลี้ยงบอลดีด้วยนะครับ อันตรายว่ะเมสซี่ตัวนี้ ปล่อยให้เขาแบบมีจังหวะกระชากเข้ามาบ่อยๆไม่ดีนะ ลูมิเก้มงสวย เนตเวทครับ มาที่เวียร่า ถือมาที่เนตเวท จ่ายขึ้นบนมาที่คันโตนาเบิ้ลเข้ามา เอโตต่อวันทูไป เสาแรกไป โอ้โหติดเซฟ ไม่ผ่านชไมเคิลหรอทุกคน ใช่หรือเปล่า ใช่ชไมเคิลหรือเปล่า เหนียวจัดเลยนะตัวนี้ อ้าวเดี๋ยว โอเค นึกว่าหายไปแล้ว มาจังหวะเตะมุมครับทุกคน เหมือนเดิมเรา โอ้โห ไปไหนก่อนเนี่ย ผิดพลาดนิดหน่อยนะครับ ลากแรงเกิน แต่ว่ายังได้อยู่ครับผม เนเวต คันโตน่า เฮ้ย โอ้โหติดเซฟ เอ้า ซ้ำ นี่ไง เรียบร้อย เจอสัญชาตญาณกองหน้าลูมินิเก้เข้าไป จมูกไวนะเนี่ยครับ วิ่งตามไปซัดเลย ไปสามศูนย์แล้วนะครับสำหรับครึ่งแรกเรา โอเค วิล่า ฝากมาที่ยอนครับ ไปเลย เบิ้ลมา ไม่ถึงลูมินิเก้ แล้วจังหวะนี้เขาโตกลับขึ้นมาแล้วครับ ยอนครับ โดนบีบ โอ้โห จ่ายให้เขา ผมรีบไปว่ะเมื่อกี้ บอลอยู่ที่ตูรามครับผม เนเวต แทงขึ้นมา คันโตน่า เนเวตออกขวาไป เบิร์นเข้าไปที่ลูมิเก้ ต่อมาที่เอโต้ คันโตน่า โอ้โห ไม่ได้ว่ะ เจอตุ ลาม
There will be three minutes added time.
แล้วทดสองนาที เอ้ยสามนาที มาแล้ว คันโตน่า เติมไป ยิง โอ้โห ไม่ first time shot อีกที โอ้ เอาเอาโอ้โห ชนเสา อีกที อีกที โอ้โห จ่ายไม่ตรง จบเลยไม่ได้ลูกที่สี่ แต่ว่าเมื่อกี้เสียดายมากนะ น่าจะได้สักหนึ่งลูกนะครับ แต่ว่าเสียดายที่เอโต้มันยิง มันไม่ยิงจังหวะเดียวอะอุตส่าห์แบบกดไว้รอแล้ว <laughs> เฮ้ยแต่ว่าเขาเปลี่ยนแผนมาทุกคน
Smoking is only allowed in areas shown on this map.
เป็นสี่ สองสองสองเหมือนกัน
Thank you for your cooperation.
เดี๋ยวเรามาดูครึ่งหลังกันครับทุกคน เขาเปลี่ยนแผนนะ
Substitution on the field.
แต่ยังไงเราก็ต้องเชื่อมั่นโค้ชอาร์เตต้าของเรานะครับ
Number eleven, Karl-Heinz Rummenigge.
มาเกเร เล่เอ้าสวยดิ
Coming on to replace him is
ไปเลยโยนครับ
number twenty-two, Owen.
โอเว่น วีเอร่าครับ เดี๋ยวรอตัวว่างก่อน เดี๋ยวหาจังหวะยัดเข้าไปนะ สวย ตุ้ม โอ้โห สามเหลี่ยม โอ้โห เอโต้ โอ้ยิงโคตรสวยเลย หลอดม่วงซะด้วยเมื่อกี้ เอาเรื่องนะเนี่ย เปิดครึ่งหลังมาก็จัดไปแล้วอีกหนึ่งเม็ดนะครับ มันสุดจริงกว่าโค้ชคนนี้ ต้องไปจัดกันแล้วครับทุกคน <laughs> โคตรโหดนะครับ มาบอลอยู่ที่ยอนครับ ถือมาที่เวล่า ค่อยต่อบอลขึ้นไปนะครับ เราไม่มีช่องขึ้นไปก็ค่อยๆขึ้นหลังมาตั้งหลักใหม่นะ แล้วบอลที่โอเว่น มาที่คันโตนาเอโตทำชิ่ง คันโตนาโอ้ย เอ็มบัปเป้ เมสซี่อุ้ย ถอยเลย เอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้โอ้โหนึกว่าจะหัก อุ้ยเกือบแล้วโอ้โห เมื่อกี้เดาทางผิดวะทุกคนนึกว่าเขาจะหักเข้าซ้ายแล้วก็ปั่นนะ แต่ว่าเขาเลือกที่จะยิงมุมแคบนะครับ เตะมุมว่ะโยนครับเปิดเข้ามา น้ำมงเคียวมาได้ ว่าไงโอเว่นโอ้โหมงติด โยนครับอีกครั้งนะครับ เอ็มบัปเป้ปิดมุมไว้เลยโอเค หุ้ยโอ้โหยิงได้
The attendance for this match was seventy-two thousand three hundred six.
เฉย จะยัดเข้ามุมแคบเสาแรกเหรอ ดูก่อนประตูผมเป็นใครอ่ะคาซิยัสนะเนี่ย <laughs> แต่ก็เหนียวจริงครับเหนียวจริงอันเนี้ย เตะมุมอีกครั้งนะครับผม โยนครับเปิดเข้ามา มงได้ ขันตัวหน้าต่อสวยไปแล้วโอเว่น ข้างหน้าไม่มีเพื่อนเลย คืนไปก่อนครับ โอเว่นในกับเอโต้โอ้โหจังหวะนี้เจอตูรามแต่ว่าเขาจ่ายพลาดปาดมาจังหวะนี้โอเว่นโอเว่นเร็วกว่า เพื่อนเติมเพื่อนเติมโอ้ยโอ้โหในเวทโดนปิดทาง สวย มา ขออีกลูกได้เปล่า โอ้โหช่องไม่เปิดเลย ตามตาม ตอนนี้เราพับสนามบุกอยู่นะครับ เวียร่าเล่นกับคันโตนา โอเว่น โอ้โหจังหวะนี้โอ้โหยังได้ยิงเฉยแต่ว่ามาอีกครั้งโอ้โหยังติดเวียร่าเขาอยู่ แล้วเขาจะโต้กลับมาแล้วครับ ซาคเรียรอดักเลย โอเค คันโตนา ยังได้อยู่ครับ ไปเลยคันโตนา กลางไปเนเวต เวียร่า วันทูไป เฮ้ยได้อยู่โอ้โหไม่ผ่านเทอร์เนสว่ะ สวย วีเอล่า เนตเวตเบิ้ลเข้ามา วันทู เอโต้โอ้โหจังหวะนี้แต่บอลห่างตัวเกิน จะปั่นเข้าเสาสองเมื่อกี้ มาถอยเล่นเกมรับครับทุกคน คือเนส จ่ายมาที่เมสซี่โอ้โหในเมสซี่ซะด้วยเอาอยู่เปล่าเวลาผม โอ้โหเบียดไม่เข้าเลย โอเคเซฟได้โอ้แต่ว่าเก่งจริงเมสซี่ร่างเนี่ย ขนาดเวลาผมเบียดไม่เข้าเลย <laughs> ตึงเกิน น่าจะเป็นตัวอันตรายที่สุดในทีมเขาเลยนะตอนนี้เมสซี่เนี่ย ปล่อยพื้นที่ให้เขาไม่ได้เลยนะ เรามาดูจังหวะเตะมุมครับผม โอเคมงมาได้เนเวต สวย มาเลย ไมเคิลโอเว่น ไปเลยครับผม มีตัวเติม แทงมา ปาลูกนี้โอ้โหติดตุ
Two added minutes has been indicated.
ลาม เอามาเรนี่พลาด โอ้อะไรวะเนี่ย โทษสองนาทีหมดเวลา <laughs> เลี้ยงออกแม่งเลย โอเคครับทุกคนจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเกมนี้ ดูเอาละกันนะครับสำหรับความโหดของมิเกลอาร์เตต้าสองบูสเตอร์นะครับไปจัดกันเลยนะครับทุกคนอย่ารอช้านะ เพียงแค่ หนึ่งพันห้าร้อย ทองเองนะครับบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนคนไหนที่ชอบเล่นสาย LongBall Counter อยู่แล้วนะครับ ไปจัดกันได้ โอเคครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็จะมีเพียงประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวโค้ชใหม่ของเรานะครับ ก็ถ้าหากชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอคลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย